Mari-P Channel
วุ่นรักนักเย็บตอนที่สิบเก้าเธอเป็นใคร ด้านลินิน อะไร จะลางานอีกแล้วเหรอ ช่วงนี้ลาบ่อยไปไหม คุณสัตย์ศรีตะโกนออกมาอย่างอารมณ์เสีย เพราะฉันขอลาเพื่อไปงานรับปริญญาของผู้หญิงที่ชื่อมาริยะ นี่เจ้านายหรือเจ้าชีวิตเนี่ย ฉันลางานยังไม่ครบที่กรมแรงงานกำหนดด้วยซ้ำ เจ้านายฉันไม่เข้าใจคำว่าลากิจเหรอ ไปงานรับปริญญาคนรู้จักค่ะ ฉันรับปากไปแล้ว ไม่ให้ลา ในวันนั้นไอ้สองมันขาดคนช่วยจัดงาน งานใหญ่ใกล้เข้ามาแล้ว ถ้ายังลาบ่อยแบบนี้ฉันจะหักเงินเดือน แรกๆก็ดี พอมีแฟนก็ลาบ่อยเชียวนะ ไปทำงาน ไม่อนุญาตให้ลา ถ้างานมันว่างมากนักก็ไปงาน wedding fair กับสองพรุ่งนี้ เสียงดังฟังชัดปวดใจ ฉันจะมีแฟนแล้วมันไปหนักส่วนไหน ของเจไม่ทราบ ฉันจะต้องอยู่ขึ้นคานแบบเจหรือไง บางทีฉันก็อาจจะต้องหางานใหม่รอเอาไว้แล้วสิ แล้วฉันจะฟ้องกรมแรงงาน เอกสารจ้างงานแจ้งชัดเจนว่าฉันพักร้อนได้สิบห้าวันนะยะ ฉันกลับมานั่งทำงานโดยมีพี่ลัน หันมองอย่างเป็นห่วงเป็นใย เหมือนกำลังอยากจะใส่ใจเรื่องของฉัน ไปเที่ยวกับแฟนเหรอคะ เจ๊โหดเขาถึงไม่ให้ลานะคะ ใช่ที่ไหนกันล่ะคะ ไปงานรับปริญญาของคนรู้จักแฟนนะคะ สงสัยจะไม่ได้ไปแล้ว ฉันส่งยิ้มให้กับพี่ลัน ไม่รู้ว่าจะบอกภูยังไงเลยอะ โอ้โห เป็นแฟนกันแล้วเหรอคะ อิจฉาจังเลยอะพี่โสดอะ พี่ถามหน่อยสิ ผู้ชายที่ชื่อสองเขาดูสนใจน้องนินนะคะ คนนี้คือยังไงคะ เขาพยายามจะใส่ใจโต๊ะของน้องนินเมื่อเช้าน่ะ พี่ลันแอบกระซิบกระซาบบอกฉันเบาๆ ไม่ให้พี่สองได้ยิน มายุ่งกับโต๊ะนินเหรอคะ เออทำไมอะ โต๊ะฉันไม่ได้มีของมีค่าอะไรเลยนะคะ เพื่ออะไรนะ แล้วแบบชุดราคาไปถึงไหนแล้ว พี่เนี่ยไม่ได้อยากจะใส่ใจเลยนะ พี่ว่าที่เจ๊โหดแกอารมณ์เหวี่ยงเหมือนคนวัยทองแบบเนี้ย เพราะแกคิดงานไม่ได้ เมื่อเช้าอะนะ แม่บ้านเอาตะกร้ากระดาษออกมาทิ้งกองเบ้อเร่อเลย ฉันเองก็คิดไม่ได้ค่ะ เฮ้ย ก็เขาบีฟมา เป็นงานทิปให้นินน่ะ นินก็จนใจ ฉันตอบพี่ลัน มือก็วาดรูปชุดแต่งงาน ตามที่ภูแนะนำ ชุดที่ชาตินี้ที่ฉันจะไม่มีวันได้ใส่ ให้เวอร์ที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วชุดที่วาดอยู่นี่ล่ะคะ พี่รันถามถึงชุดที่ฉันวาดอยู่ ฉันเลยยื่นสมุดสเก็ตให้พี่รันดู แฟนฉันบอกว่าให้ลองนึกถึงชุดที่ฉันจะไม่ใส่ และก็เวอร์ที่สุดเท่าที่ฉันจะคิดออก ฉันเลยวาดชุดที่หางยาว กระโปรงสีขาวยาวๆ นึกถึงเจ้าหญิงในฝรั่งเศส ที่ข้างในจะใส่โคเซ็ตแต่ตัวผ้าเนี่ย ฉันต้องขอดูลายผ้านอกก่อนนะ ฉันอยากให้มันมีดอกไม้เล็กๆ อยู่ในเนื้อผ้า เมื่อไฟส่องจะสะท้อนแสงไฟ คุณสมบัติแบบนี้ผ้าไหมไทยก็ทำได้ แต่อาจจะต้องสั่งทอขึ้นมาเยอะมากๆ อาจจะทำไม่ทันงาน ถ้าสั่งนำเข้ามาจากต่างประเทศก็ใช้เวลา สิบห้าถึงยี่สิบ วัน ฉันอธิบายให้พี่รันฟัง พี่รันก็แสนจะน่ารักฟังอย่างตั้งใจ แบบนี้จะทันไหมคะ เฮ้ย เหลือเวลาไม่มากแล้วนะ พี่เห็นข่าวซุบซิบเขาบอกว่าจะแต่งงานหลังพี่ชายแต่งแค่วันเดียวนะคะ อ๋อ มีแบบนี้ด้วยเหรอคะ ไม่ใช่ว่าสองเดือนหรอกเหรอ แล้วพี่ชายคนนั้นคือใครคะ ฉันไม่ได้ไปหาข้อมูลว่าแต่งวันไหนอะ ฉันจะได้ไปหาค่ะ ฉันถามขึ้นมา มือก็ยังตวัดปลายดินสอ เออ คุณรู้จัก คุณหมอนาทีวิศวะหทัยรัตน์ไหมล่ะคะ นั่นแหละค่ะ เออเออข่าวซุบซิบว่าใช่นะคะ คำตอบของพี่รานทำเอาฉันตกใจ กดไส้ดินสอกับกระดาษจนหักดังป๊อก คุณหมอนาทีกำลังจะขอแฟนแต่งงานนี้นะ แสดงว่าเวลาของฉันอาจจะไม่มากอย่างที่คิดนะสิ บ้า คิดมาก งานใหญ่ต้องใช้เวลาเตรียมเป็นเดือน อย่างต่ำๆก็ต้องเดือนครึ่งถึงสองเดือนแหละนะ คงไม่เร็วๆนี้หรอกมั้ง เออ แล้วพี่รันรู้ได้ยังไงอะคะ เออ พี่ดูข่าวใส่ไข่นะคะ เดี๋ยวนี้รายการข่าวรู้ยันครอบครัวเลยเหรอ ใต้เตียงคนดังจริงๆ ว่าแต่พี่รันนี่คุยไปทำงานไปได้ด้วยเหรอ เก่งเกินไปแล้วนะ ฉันหยิบของของพี่รันมาดู มันเป็นตะเข็บตรงกว่าฉันที่ตั้งใจทำอีกอะ โอ้ยเก่งขนาดนี้ทำไมมาทำงานที่นี่ล่ะ พี่รันสอนฉันเย็บบ้างสิคะ ถ้าพี่จะเก่งขนาดเนี้ย เอาสิคะ ต่อไปมันจะมีประโยชน์กับน้องนินแน่นอนเลยล่ะค่ะ ฉันทำงานมีความสุขมากตั้งแต่พี่รันเข้ามา นั่งคุยกันไปทำงานกันไปจนถึงช่วงเย็นของวัน จู่ๆเจ้านายวัยทองของฉันก็เกิดอาการ แต่งตัวสวยน้ำหอมฟุ้ง เดินออกมาจากห้องทำงาน แล้วก็วุ่นวายกับพี่สอง เอาเด็กๆมาเตรียมตัวต้อนรับแขก ฉันกับพี่รันไม่วายต้องโดนเรียกมาต้อนรับด้วย ใครมาวะ เดือดร้อนกันไปหมดเลยอะ ทันทีที่รถเบนซ์คันสีขาวมาจอดที่หน้าร้าน ก็มีพวกผู้ชายชุดดำเดินเข้ามาในร้าน แล้วตามด้วยผู้หญิงวัยกลางคน ที่แต่งตัวเป๊ะตั้งแต่หัวจรดเท้า แว่นตาดำที่เธอสวมค่อยๆเลื่อนลงเพื่อมองรอบๆร้าน เออคนนี้ดีไซเนอร์ของอาวคุณเจ้าขา คุณเจ้าขาตัวเป็นๆ ฉันได้แต่บีบมือของตัวเองด้วยความดีใจ สวัสดีค่ะคุณเจ้าขา ทางเรายินดีเป็นอย่างมากที่ได้ต้อนรับนะคะ เจ้านายวัยทองของฉันเสนอหน้าต้อนรับแขกสุดเลยก้มต่ำจนเหมือนกับจะเล่นโยคะ ฉันมาดูความคืบหน้าของงานและแบบชุดแต่งงานของลูกสาวฉัน เออเออคือยังไม่เสร็จเลยล่ะค่ะ ชุดสวยๆต้องใช้เวลาหน่อยสิคะ คำตอบที่ดูไม่เป็นมืออาชีพเอาซะเลย อะไรกัน ฉันแจ้งเรื่องงานที่เลื่อนเข้ามา อาจจะไม่ถึงเดือนนะ ถ้าทำไม่ได้ ก็ไม่ควรจะรับงาน ฉันจะไปหาร้านอื่น และจะฟ้องถ้างานไม่เสร็จ เสียงของหญิงสาวที่ดูน่าเกรงขามทำให้คุณแสสิดูตัวเล็กลงไปเลยอะ เอ๊ะ มีนะคะ แบบชุดที่เสร็จแล้วนะคะ ประโยคของพี่รันแทรกขึ้นมาทำให้ทุกคนหันไปมองเธอเป็นตาเดียว ไม่เว้นแม้แต่ฉันเอง อะไรอะมันยังไม่มีอะไรเสร็จนะคะ โอ๊ยตายแล้วจะทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย ไปเอามาสิลินิน คุณสสิบอกฉันให้ไปเอางานมาให้ลูกค้าดู ฉันเลยต้องจำใจเอาสมุดสเก็ต แล้วเปิดหน้าของชุดแต่งงานส่งให้คุณสสิ ให้คุณสสิเอางานของฉันไปแอบอ้างอีกครั้ง ในฐานะลูกศิษย์ของเธอ บรีฟของเราคืออะไร น้ำเสียงเย็นเยือกของคุณเจ้าขาถามฉันขึ้นมา ขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้รับบรีฟใดๆเลย ฉันออกแบบขึ้นมาจากสิ่งที่มันตรงข้ามกับฉัน ฉันตอบออกไปตามตรง แม้จะเห็นแล้วว่าคุณสัตสิมองฉันตาเขียวปัด คุณเจ้าขาหยิบสมุดของฉันและเดินไปนั่งที่โซฟารับแขก แบบไม่จำเป็นต้องเชิญเลย ช่างเป็นคนที่ทำตัวตามสบายจริงๆ พี่สองรีบนำชาอย่างดีมาเสิร์ฟให้ แต่เป็นฉันที่ถูกเรียกเข้าไปหา บอกเลย ตอนเนี้ยมีคนตาร้อน ฉันได้แต่ยิ้มสวยๆในใจ ไหน อธิบายชุดนี้ที อะไรทำให้มันเกิดขึ้นมา ปกติลูกศิษย์แบบเธอควรจะได้ทำแค่ชุดเพื่อนเจ้าสาวสิ ท่าทีของคุณเจ้าขาทำให้ฉันเกรงจนมือสั่นไปหมด ถ้าตอบว่าฉันวาดเพราะว่าแฟนบอกว่าฉันทำได้ค่ะ จะดูตลกไหม คือแฟนขอมาบอกว่าอยากให้ฉันทำ เขาอาจจะรู้ว่าฉันคบกับลูกชายเขา ฉันไม่อยากให้คุณเจ้าขารู้ ไม่อยากเขาคิดว่าฉันมาเกาะลูกชายเขากินน่ะ เออ เพราะฉันสั่งให้เธอทำค่ะ คุณสัตสีที่เห็นว่าฉันอ้ำอึ้งก็เลยตอบขึ้นมาทันที ใช่ที่ไหนป้านั่นแหละตัวขัดขวางความเจริญของฉันเลยอ่ะ ชุดนี้ขายฉันไหม อยากได้เงินเท่าไหร่ฉันจะให้ คุณเจ้าขาชี้ไปที่ชุดผู้ชายที่ฉันตั้งใจวาดเอาไว้ ตัดให้ภูใส่ไปงานแต่งพี่สาวเขา ขอโทษนะคะ ชุดนี้ของแฟนฉัน ฉันขายให้ไม่ได้ค่ะ ชุดนี้ฉันออกแบบมาเพื่อเขาแค่คนเดียว เขารักเธอไหม คุณเจ้าขา เธอรู้ หรือเปล่านะ ว่าลูกชายเธอ เอ่อนั่นน่ะ เอ้ย ไม่ทราบเลยค่ะ สำหรับฉันแล้ว เขาเป็นผู้ชายที่ดีมากๆ เขาอาจจะร้ายกาจไปหน่อย เออ แล้วเธอรักเขาไหม คำถามที่พาเอาฉันตกใจ ไม่นึกว่าคุณเจ้าขาจะถามแบบเนี้ย ฉันรักเขาค่ะ เขาเข้ามาทำให้ฉันรู้สึกไม่ต้องการใครอีกแล้ว เธอรักเขาไม่เท่าฉันหรอกนะ จะบอกอะไรให้นะ คืนเขามาให้ฉันได้แล้ว คนเป็นแม่จะขาดใจอยู่แล้ว ประโยคของคุณเจ้าขาพาฉันตกใจอ่ะ เธอรู้ ฉันจะทำยังไงดี ฉันไม่อยากพากลูกพากแม่หรอกนะ ฉันไปบังคับเขาไม่ได้สักหน่อยอ่ะ แล้วฉันก็ไม่ได้ขโมยเขามาเออฉัน ฉัน ฉันจะทำยังไงดีอ่ะ ฉันได้แต่ก้มต่ำใช้ความคิดที่น้อยนิดของตัวเอง ฉันก็ควรจะปล่อยเขาคืนแม่ของเขาไป แต่ฉันไม่เคยรั้งเขาไว้เลยนะ เธอเองก็คงจะบังคับคนอย่างมันไม่ได้สินะ บอกมันกลับบ้าน พ่อแม่ให้อภัยแล้ว ส่วนชุดแต่งงานชุดนี้ ฉันซื้อ ฉันชอบ แต่ลูกสาวฉันจะชอบไหม ไปคุยเอาเอง ต่อจากนี้ไปพาลันไปไหนมาด้วย ทุกที่ เธอจะรายงานฉันทุกเรื่องที่เกี่ยวกับลูกชายฉัน แล้วคุณเจ้าขาก็ชี้พิกัดสายลับที่อยู่ข้างกายฉันมาเกือบอาทิตย์ ก็ว่าอยู่ ใส่ใจเรื่องของฉันจังเลยโธ่คุณนายเจ้าขา รันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนล่ะคะ ไหนบอกมาดูเฉยๆไง ก็ไว้ที่เดิมไงยะ ฉันจะไปล่ะ ลัน จัดการงานทางนี้ต่อด้วยนะ เอาชุดไปให้ผิงดูได้เลย ตอนนี้ไม่ใช่แค่ฉันงง คนทั้งร้านก็งง สรุปแล้วเขามาดูงานหรือมาดูฉัน คุยกับฉันจบ แล้วก็กลับไปเลย ทิ้งเอาไว้แต่หนอนบ่อนไส้ที่ทำหน้าเจือนเมื่อโดนเปิดเผยตัว ข่าววงใน ไม่ใช่ข่าวใส่ไข่ใช่ไหมล่ะคะ ฉันหลีตาถามคนที่แกล้งหัวเราะรั่วแล้วเดินจากฉันไปเลยอะ เฮ้ย ไว้ใจใครได้บ้างเนี่ย ด้านภูมา หลังจากไปรับนินที่ทำงาน ผมก็พาเธอแวะซื้อของเข้าบ้าน ซึ่งเธอก็เดินไปเดินมาไม่หยุด เหมือนคนไม่เคยซื้อของเลยยายนี่เข้าใจคำว่าออกเดท หวานแหววไหมนะ เธอเดินนำมาที่โซนเครื่องสำอางที่กำลังเซลล์ ก็ไปซื้อดีๆมาใช้จะมาซื้อแบรนด์ตลาดทำไม นายเนี่ยนะ หาเงินได้เยอะขึ้นไม่ได้แปลว่าต้องใช้เยอะขึ้นนะ เก็บๆหน่อยก็ได้ นายอะว่าสีไหนเหมาะ คนที่บ่นยาวเหยียดหันมาถามผมถึงสีลิปสติก ซึ่งสำหรับผมแล้วสีไหนก็ได้ ผมชอบทุกสีนั่นแหละ ไหนเพเยอปากหน่อยสิ จะจูบตรงนี้เลยเหรอ ฉันก็มียางอายนะ ผมหลับตาลงแล้วเพเยอปากให้เธอน้อยๆ ช่วงนี้เธอทำตัวน่ารักมากขึ้นหรือเปล่า แต่ความคิดของผมมันต้องหยุดลงเพราะความเย็นสัมผัสที่ริมฝีปาก จนผมต้องลืมตาขึ้นมา นายใช้สีแดงรูบี้นี่เหมาะกับนายมากเลยนะเนี่ย ไหนเม้มปากสิ คนที่สั่งให้ผมเม้มริมฝีปากยื่นหน้าเข้ามาใกล้ผมอีกแล้ว ตากลมโตที่มองมาที่ผมมันทำให้ผมทำได้แต่กลั้นใจเอาไว้ ให้หัวใจในอกมันเต้นช้าลงอีกนิด ใกล้จังเลย ฉันเป็นผู้ชายนะ ใช้สีแดงขนาดนี้ได้เหรอ คำถามของผมทำให้คนที่ตัวเล็กกว่านำนิ้วมาถูที่ริมฝีปากผมเบาๆ น่ารักจะตายอ่ะ เหมือนคนมีสุขภาพดีไง เออชมผมน่ารักเหรอ เธอชมผมเหรอ เฮ้ย หมาต้องออกลูกเป็นไข่แน่ ผมใช้มือกวาดไอ้กล่องที่ใส่ลิปสติกที่เธอถืออยู่จากเชลฟ์วางสินค้าลงรถเข็นจนหมด ก็เธอบอกว่าผมใช้แล้วน่ารักอะคนอื่นก็ไม่ต้องใช้ จะมาน่ารักเหมือนผมหมดได้ยังไง เน่ นายซื้อไปขายเหรอ ชิ้นเนี้ยไม่ได้ลดราคาสักหน่อยอะ คนอย่างฉันต้องใช้ของลดราคาหรือไง แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าจะใช้เงินเยอะๆได้นะ ตีมือเลยนี่ เมื่อก่อนก็ประหยัดได้ ทำไมพอมีเงินแล้วใช้เงินเยอะ นายจะต้องเก็บเงินไว้ใช้ในอนาคต ใช้เผื่อคนที่เขาไม่มี อย่างเช่นฉัน แล้วเธอก็เอามือเล็กๆมาถูหัวผมเฉยเลย อะไรผมไม่ใช่แมวของเธอนะ ลูกเป็นแมวเลย ไหนลองเมียวสิ เมียว ฉันคิดว่าเธออาจจะเข้าใจอะไรผิด ฉันใช้เงินซื้อความสุขของเธอต่างหากเล่า ผมพยายามจะยื้อยุดแย่งลิปในมือที่ลินินพยายามจะเอามันไปเก็บเข้าชั้นวางสินค้า เธอเก็บผมก็หยิบใส่รถเข็นใหม่ มีแต่นายอ่ะฉันก็มีความสุขแล้วนะ ประโยคสั้นๆของเธอทำให้ผมหยุด หยุดที่จะต่อต้านการเก็บของเธอ ช่วงนี้พูดอะไรน่ารักขึ้นหรือเปล่า เธออาจจะหลงรักผมเข้าแล้ว แต่คนที่เขาชอบกัน เขาปล่อยให้ผมเข็นรถเข็นคนเดียวไหมนะ เห็นหลังไวๆหายไปไหนแล้วเนี่ย เดินเร็วๆสิไม่งั้นฉันทิ้งนะเด็กๆรออยู่ เธอเก่งกล้าสามารถถึงขั้นกับทิ้งคนจ่ายเงินได้แล้วหรือไง เฮ้ย ผมเข็นรถเข็นของห้างสรรพสินค้า สายตาของผมมันดันเหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมคุ้นหน้า แต่นึกไม่ออกว่าเธอเป็นใคร มันทำให้ผมต้องมองเธอเหลียวหลังด้วยความสงสัย น่ารักตัวเล็กเลยฮะ เน่ นายมองสาวเหรอ คุ้นหน้าแต่นึกไม่ออกอะไม่รู้ใคร แฟนเก่าหรือเปล่าอ่ะคนไหนอ่ะ คนที่ถามถึงผู้หญิงที่ผมมองผมก็ชี้เธอดูแล้วคนที่อยากรู้ก็กระเงากระงอดเดินหนีผมไปเลย งอนอะไรก็เธอบอกให้ชี้อ่ะงอนอะไรเนี่ย งอนที่เขาสวยกว่าไงตัวเล็กนิดเดียวเองอ่ะ ฉันว่าฉันเองก็ต้องไดเอทบ้างแล้วอ่ะอะไรของเยนี่พูดคนเดียวเฉยเลยจะลดความอ้วนอีกงั้นเหรอในท้องจะไม่มีไส้อยู่แล้วเนี่ย บทจะหึงก็หึงเนอะอยากให้หึงก็ไม่เคยหึงเธอน่ะชอบผมแน่ๆแต่ปากแข็ง ผมออกมาพาเธอซื้อของแบบนี้มันเสี่ยงมากเลยสำหรับผมแต่ผมก็อยากให้พวกมันเจอ ผมไม่รู้ว่าคนที่อยู่ในที่มืดเป็นใครแต่ที่แน่ๆเราต้องเจอกันเร็วๆนี้แน่นอน นินชอบสีนี้อ่ะคนที่เดินนำหน้าหันมามองสิ่งที่ผมชอบด้วยรอยยิ้มและต้องหุบยิ้มทันทีเมื่อผมชี้ไปที่ชุดชั้นในสีแดงสด ก็สีนี้มันเด่นดีอ่ะแดงแสบซวงทำไมเธอไม่ชอบเหรอแล้วนี่จะเดินไปไหนอีกเนี่ยเฮ้ยหายไปจะทำยังไงผมเข็นรถเข็นตามคนที่เดินเก่งไม่หยุดนิ่งจนเธอไปหยุดที่เชลฟ์ครีมโกนหนวดซื้อไปทำไมโกนขนรักแร้เหรอ ปกตินายใช้ยี่ห้อไหนจำได้ไหม ซื้อให้ฉันเหรอฉันไม่แน่ใจอ่ะ แต่มันก็ไม่ได้มียี่ห้อเยอะอันไหนก็ได้หรอมั้งผมยืนซ้อนด้านหลังตัวเธอแล้วก้มมองสิ่งที่เธอมองอยู่ นายไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมว่าตัวเองเป็นคนแพ้ง่ายนะเอาเถอะฉันเอาที่มันเขียนว่าไม่ระคายเคืองนี่แหละ มันเป็นการใส่ใจที่เป็นความเคยชิน ถ้าผมไม่ได้ถูกใส่ใจแบบนี้แล้วมันจะเป็นยังไงนะ ดูแลดีแบบนี้เป็นเมียเลยมะ ไม่เป็นหรอกยะ ฉันน่ะแค่เอานายแก้เบื่อรู้ไหม มือเล็กๆพยายามดันผมออกปากยีนี่สุดยอดไปเลยหล่อเท่ smart อย่างผมเป็นได้แค่คนแก้เบื่องั้นเหรอ คืนนี้แก้เบื่ออีกมาฉันยอมเป็นคนแก้เบื่อให้ก็ได้นะผมยื่นหน้าไปใกล้คนที่หน้าแดงแป๊ดแต่ก็ปากแข็งสุดๆไปเลย อย่ามาทำให้ฉันใจสั่นนะยะเฮ้ย แล้วคนที่เขินก็ลงไม้ลงมือกับผมอีกแล้ว พี่ภูคะ เสียงเรียกจากหญิงสาวทำให้เราเลิกตีกันแล้วหันไปตามเสียงที่เรียก หญิงสาวที่ผมเห็นเมื่อกี้ผู้หญิงที่ผมคุ้นหน้าแต่ผมจำเธอไม่ได้เลยสักนิด น่ารักจังเลยฮะ ตัวสูงแค่อกของผมเองอะ เธอเป็นใครอะ โปรดติดตามตอนต่อไป เอ๊ะแล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใครกันนะ โอ้ยตัวละครใหม่มาเพิ่มอีกแล้วแล้วแบบนี้พี่ภูจะทำยังไงบอกเลยค่ะเรื่องนี้ไม่ง่ายเหมือนที่ผ่านมาอีกแล้วพี่ภูจะต้องแก้เกมไหนจะเรื่องลินินไหนจะเรื่องหญิงสาวคนใหม่ไหนจะเรื่องงานแต่งของพี่สาวตัวเองอีกบอกเลยเรื่องนี้ วุ่นวายแน่นอนเลยล่ะค่ะสุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ